ดาวดวงใหม่ไม่มีโอกาสดัง ห้า นางเอกใหม่ของทางช่อง สาม หากพูดถึงละครช่อง สาม เชื่อว่าจะมีเพียงนางเอกไม่กี่คนที่พูดถึงและเรียกได้ว่าเป็นนางเอกชื่อดังและโลโก้ของช่อง สาม ได้อย่างแน่ชัด แต่หากพูดตามความเป็นจริงช่อง สาม ถือเป็นช่องที่มีนักแสดงมากและปั้นดารามากมายอีกหลายช่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่น้อยครั้งที่จะเห็นนางเอกหน้าใหม่ เพราะละครดังส่วนใหญ่ก็ใช้พระเอกหน้าเอกเดิมๆ จนมีแฟนละครช่องสามได้ออกมาตั้งกระทู้ถามไว้ว่า เราก็เป็นคนดูช่องสามเหมือนกัน ออกจะเป็นแฟนประจำช่องดูละครแทบทุกเรื่อง แต่เดี๋ยวนี้เรารู้สึกเบื่อช่องสามมาก ในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการอวยดารา อวยละครแบบไม่ลืมหูลืมตา และที่เบื่อสุดคือคงจะเป็นเรื่องนางเอกในช่องเนี่ยแหละ คืออยากทราบว่าช่องสามขาดแคลนนางเอกหรอ เพราะเห็นผู้จัดชอบใช้อยู่คนไม่กี่คน หน้าซ้ำๆเดิมๆวนไปเวียนมา เหมือนวนลูปคนเดียวเล่นตั้ง สามสี่ เรื่องหมอใหม่ไม่รู้แต่มีกระแส คือนางเอกในช่องสามก็เยอะแต่ทำไมไม่ใช้ให้คุ้มบ้าง ทำไมชอบวนลูปอยู่กับนางเอกหรือไม่ก็ชอบปั้นนางเอกใหม่ๆจนตอนนี้นางเอกเก่าๆในช่องที่มีศักยภาพพอแทบจะไม่ให้ความสำคัญในสายตาผู้จัด พอไม่มีกระแสก็แทบจะหายไปจากวงจร กลายเป็นนางเอกที่ถูกลืมทั้งๆที่มีความสามารถแต่กลับถูกเมิน เพราะไม่มีกระแสมากพอ อีกอย่างผู้จัดของช่องสามส่วนใหญ่ค่อนข้างเซลฟ์ไม่ฟังเสียงคนดูเลย เอาตามความพอใจของตัวเอง ตรงนี้แหละที่เราเบื่อทั้งเอื้อม ซึ่งกระทู้นี้เป็นผู้ทำกระทู้เอาเสียงแตกเป็นสองฝ่าย บางก็ว่านักแสดงช่องสามเยอะมาก ไม่รู้จะหานางเอกใหม่มาอีกทำไม ใช้คนเก่าๆที่เก่งๆให้เต็มศักยภาพก่อนดีไหม จริงค่ะเดี๋ยวเราดูละครช่องสามลดลงจริงๆ เรื่องที่ว่าก็ดูทนดูต่อไม่ไหวเพลีย บทด้วยอะไรด้วย โยกไปช่องอื่นแล้วตอนนี้ทั้งสัปดาห์เลย แต่บ้างก็วงจะมีคนออกมาเห็นด้วยกับการใช้ดาราหน้าใหม่ เพื่อเพิ่มสีสันและบทบาทให้กับตัวละครของช่อง ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับห้านางเอกดาวใหม่ที่ปั้นเท่าไหร่ก็ยังถูกรุ่นใหญ่กลบได้แก่ แพทริเซีย น้ำฟ้า บัว จีน่า และพาย เป็นต้นนั่นเองค่ะ